สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะกลับเข้าสู่ช่อง Manny Variety Channel ค่ะสำหรับวันนี้นะคะโค้ชโฟก็จะมาชวนคุยนะคะ ก็จะมา แชร์นะคะแนวคิดนะคะ ในการเลือกคู่ชีวิตนะคะ เลือกคู่ชีวิตอย่างไรให้ชีวิตรุ่งนะคะ ก็หลาย ๆ คนนะคะที่อยากจะมีแฟนต่างชาติมีแฟนฝรั่งเนาะก็นะคะ เชื่อว่าหลายคนก็ต้องอยากจะ ได้คู่นะคะที่มีฐานะร่ำรวยใช่ไหมคะทีนี้นะคะในแนวคิดของโค้ชโฟนะคะอยากจะมาแชร์นะคะว่าวิธีการเลือกคู่ชีวิตยังไงให้ชีวิตเรารุ่งเร็วนะคะสำหรับโค้ชโฟนะก็ ในความคิดทั่วๆไปนะคะเราก็อยากจะได้คนที่มีเงินใช่ไหมคะแต่ ในการหาคู่ชีวิตนะคะคือ แฟนฝรั่งเอาง่ายๆนะคะว่าสามีฝรั่งที่มีเงินที่รวยอ่ะมันก็แบบว่าไม่ได้ง่ายเสมอไปถูกไหมคะทีนี้โค้ชโฟจะมาแชร์ในแนวคิดของโค้ชโฟนะคะว่าคือการเลือกคู่การได้คนรวยอ่ะเอาง่ายๆนะคะได้คนรวยได้คนมีเงินมันก็ถือว่ามันก็ดีนะมันก็ไปมีแต้มต่อนะคะแต่ว่า สำหรับแนวคิดส่วนตัวของโค้ชโฟคิดว่าการได้สามีที่รวยอยู่แล้วมันก็ดีนะแต่ว่ามันจะดีกว่าไหมถ้าเราสามารถที่จะแบบเลือกแล้วก็ได้คนที่แบบ ฉลาดทางด้านการเงินคนที่แบบมีความรู้ เรื่องของการหาเงิน คนที่มีหัวการค้าคนที่หาเงินเก่งอะนะคะมันจะดีกว่าไหมนะคะเพราะว่าการที่เราได้คู่ชีวิตนะคะที่เขามีความคิดนะคะมีไอเดียแล้วก็เป็นคนที่มีหัวการค้ามันจะพากันรุ่งอ่ะมันจะพากันรุ่งมันจะพากันคิดพากันทำพากันสร้างนะคะคือสร้างมาด้วยกันสร้างด้วยกันนะคะใช้ชีวิตร่วมกันสร้างด้วยกันหาด้วยกันมันจะทำให้แบบคือเราทั้งคู่อ่ะคือมันจะมีความภาคภูมิใจแล้วก็มันทำให้ชีวิตคู่นะคะชีวิตคู่ที่อยู่ด้วยกันอ่ะมัน โค้ชโฟว่ามันมีความแบบมันมีความลึกซึ้งมันมีความแนบแน่นความสัมพันธ์ความรักมันมีความแนบแน่นเพราะว่าเหมือนถ้าเราได้สร้างมาด้วยกันนะคะเราได้ทำธุรกิจร่วมกันเราสร้างมาด้วยกันเราหามาด้วยกันอ่ะมันจะมีแบบเหมือนชีวิตคู่อ่ะมันจะมีเป้าหมายมันเป็นเพื่อนคู่คิดมันได้ปรึกษาหารือกันแล้วมันก็ผ่านปัญหามาด้วยกัน มันเลยทำให้แบบนอกจากแบบว่าคือชีวิตเราอ่ะมันจะรุ่งเรืองขึ้นนะคะในเรื่องของการเงินนะคะฐานะเรามันจะดีขึ้นแล้วอ่ะคือความรักมันจะมีความแนบแน่นนะคะลึกซึ้งอ่ะมากขึ้นนะคะมากกว่าการที่ว่าแบบโอเคนะเราได้สามีแบบว่าสามีรวยอะไรเงี้ยคือความรักมันก็คงจะรักกันดีแหละอะไรเงี้ยแต่ว่า ความภาคภูมิใจลึกๆแล้วก็ความสัมพันธ์ มันอาจจะแบบไม่เทียบเท่ากับคนที่แบบว่าเหมือนเป็นคู่ชีวิตที่แบบหามาด้วยกันสร้างมาด้วยกันผ่านร้อนผ่านหนาวผ่าน สุขนะคะทุกช่วงเวลาต่างๆ ผ่านอุปสรรคมาด้วยกันนะคะ มันจะมีความแบบว่ามีความแนบแน่น มีความลึกซึ้งมากกว่า แล้วก็ถ้าเรานะคะคือแบบได้แฟนได้สามีคนที่แบบมีหัวการค้า มีความฉลาดทางการเงินนะคะ หาเงินเก่ง รู้วิธีการหาเงินการลงทุนอย่างเงี้ย มันจะแบบว่าพอชีวิตเราเดินไปเจอจังหวะที่ว่ามันมีโอกาสมันมีโอกาสผ่านเข้ามาแล้วเราคว้าเอาไว้อะคือแบบเราจะสามารถแบบคือ ไปได้อะคือแบบ คว้าโอกาสเอาไว้แล้วก็คือสร้างเนื้อสร้างตัวได้อย่างรวดเร็ว เพราะเรามีคู่ชีวิตนะคะมีสามีที่มีไอเดียมีความคิดนะคะมีหัวคิดในเรื่องของการค้าการลงทุนการทำธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจ เล็กธุรกิจใหญ่นะคะ คือโค้ชโฟว่ามันจะดีกว่าไหม ถ้าเราสามารถที่จะแบบเลือกคู่ชีวิตคนที่แบบว่า นอกจากคนมีเงินนะคะ แต่ว่าเราเลือกคนที่แบบมีความฉลาดทางการเงิน แล้วก็มีหัวทางธุรกิจแบบนี้นะคะ มันจะทำให้ชีวิตเรารุ่งเร็วนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะโค้ชโฟก็อันนี้ก็หลายคนก็อาจจะมีความเห็นต่างก็ได้นะ แต่ว่าสำหรับอันนี้คือเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของโค้ชโฟที่วันนี้ก็อยากจะมาแชร์มาเล่ามาแบ่งปันนะคะ กับทุกคนนะคะ คนที่แบบกำลัง เป็นโสดสาวโสดนะคะ แล้วก็กำลังอยากจะหาแฟนต่างชาติ หาคู่ต่างชาติ ถ้าเราเหนื่อยท้อหรือว่าแบบ เคยเจอแบบว่าผู้ชายฝรั่งรวยๆแล้ว มันก็ยังแบบว่ายังไม่โอเคอะไรเงี้ยค่ะ เราลองมาดูแบบผู้ชายที่มีฐานะปานกลาง แต่ว่าเราดูว่าเขามีความฉลาดทางด้านการเงินนะคะ มันจะทำให้แบบว่าคือชีวิตคู่อ่ะมันพอมาอยู่ด้วยกันแล้วมันจะทำให้ชีวิตรุ่งเร็วอ่ะแบบนี้มันก็อาจจะเป็นทางเลือกหนึ่งใครที่มีความคิดเห็นนะคะ ตรงกับโค้ชโฟมีแนวคิดทัศนคติเดียวกันนะคะ ก็นะ ก็ฝากนะคะแชร์คอมเมนต์นะคะมาพูดคุยกันได้นะ แล้วก็ อย่าลืมติดตามนะคะ กดติดตามแล้วก็กด Subscribe นะคะ หลาย ๆ คนนะคะ ที่ติดตามที่ ดูคลิปวิดีโอของโค้ชโฟแต่ว่ายังไม่เคยกด Subscribe เลยเนี่ยนะคะ เราจะพลาดเนื้อหาคอนเทนต์ดี ๆ นะคะ ที่โค้ชโฟจะนำมาแบ่งปัน นอกจากเรื่องของภาษาอังกฤษในการแชทการออกเดทแล้วเนี่ยยังจะมาเล่าชีวิตนะคะ ประสบการณ์การทำธุรกิจกิจการเล็ก ๆ เนี่ย จุดเริ่มต้นนะคะ ให้กับพวกเราได้ฟังกันด้วยนะคะ ถ้าใครชอบเนื้อหาแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องโค้ชโฟเอาไว้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ